สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นัมมี่จะพาทุกคนไปเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ต่างจังหวัดนะคะ วันนี้เราจะเข้าป่าไปเก็บเห็ดกันค่ะ ว่าแล้วก็ไปกันดีกว่าไป เดี๋ยวเราจะพายเรือกันออกไปนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บเห็ดในป่าที่อยู่เกาะทางด้านหน้านะคะ ส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์การเก็บเห็ดของเรานะคะ ก็จะมีตะกร้าใส่เห็ดนะคะ รวมถึงมีดเล็กๆด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตัดเห็ดได้ แล้วก็เราต้องสังเกตที่มีดด้วยนะคะ ฝ่ายหนึ่งจะเป็นมีด อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเนี้ยเราจะเอาไว้ทำความสะอาดเห็ดนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเก็บแล้วบางทีก็จะมีเศษฝุ่นเศษไม้ค่ะ เราก็ปัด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 มันออก มันก็จะได้เห็ดที่สวยงามกลับมานะคะ เรือออกแล้วนะคะ อืม Ihanaa. Kauniisti. Oh my god.
โอ้ยสิ และตอนนี้เราก็อยู่ในป่าเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ร้อนอยู่นะ <laughs> ไปหาเห็ดกันค่ะ จะได้ไหม อันนี้เห็ดอะไรอะคะ มีใครรู้บ้าง ทำไมมันสวยจังเลยอะ มันเหมือนเห็ดกินได้เนาะ แต่เราไม่รู้จักเราไม่เก็บหรอก ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ โอ้โห ที่นี่ลูกบลูเบอรี่ใหญ่มาก เยอะมาก แต่เราไม่ได้มาเก็บบลูเบอรี่นะคะวันนี้ มาหาเห็ดจ้า เจอแล้วค่ะ เห็ดมันปู นี่ไง Kanterelli ของเรานะคะ เห็ดเหลือง เอาไปผัดกับเนยอร่อยมาก นี่นะคะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ สวยๆเลย อันนี้ก็เห็ดนะคะ ชื่อว่ามุสตาโตรวิเซียนี่ โอ้ เยอะเลย นี่ เจอแล้วค่ะทุกคน เหลืองอลามเลย วู เต็มเลยค่ะ เห็ดมันปูเรา สุดยอดเลย นี่ เดี๋ยวจะพามาดูอีกนะคะ นี่ก็ด้วยนะคะ เต็มเลยจ้า รีบเก็บก่อนนะคะ เหลืองอลามเลยจ้า โอ้ ดอกสวยๆเลย เก็บก่อนนะคะ ว้ายเจออีกแล้วค่ะทุกคน เห็ดมันปูค่ะ ว้าวดอกใหญ่ๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เห็ดมันปูนะคะ ว้าว ดีใจมากเลย นี่ก็พอได้อยู่นะคะเห็ดมันปูของเราในวันนี้ เย้ ส่วนอันนี้คือเห็ดหนังไก่นะคะ เยอะมาก ขาวโพลนเลยเย้ ว้าวสุดยอดค่ะ ได้เยอะเลยนะคะ เย้ นี่นะคะ นี่ อืม นี่ เรียบร้อยนะคะ ว้าว เยอะมากนะคะ ส่วนนี้คือเห็ดที่เราตากไว้นะคะ เราจะตากไว้ให้แห้ง แล้วเก็บไว้เพื่อที่เก็บไว้กินช่วงที่ไม่มีเห็ดนะคะ นี่เก็บใส่กระปุกไว้เลย เข้าป่ากันค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์เข้าป่าของเรานะคะ ถังนี้เราจะไปเก็บลูกบลูเบอรี่ ส่วนตะกร้านี้เราจะไปเก็บเห็ดนะคะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดมันปูนะคะ Kanterelli เดี๋ยวขอใส่ ถุงมือก่อนนะคะ นี่ นี่นะคะ เราก็จะตัด นี่มันทิ้ง แล้วก็ทำความสะอาดมันก่อนนิดหน่อยนะคะ ตัดทิ้งไปเลย ก็จะนิดหน่อยด้วย แล้วก็เอาไปผัดเนยนะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก อยากจะแนะนำอีกเมนูหนึ่ง เอาไปผัดเนยแล้วก็กินกับข้าวต้มกุ้ยนะ อร่อย ส่วนใหญ่เห็ดมันปูมันก็จะขึ้นแบบเป็นเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะคะ สังเกตได้ง่ายๆ ตัดรากทิ้งไปเลย แล้วก็จะได้เห็ดที่สะอาดด้วย นี่ โอเค ไปหาต่อค่ะ ไป เก็บลูกบลูเบอรี่ค่ะ โอ้ยลูกใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ย ลูกใหญ่มาก นี่เต็มเลย เก็บมือเก็บมือเก็บมือ นี่ โอ้ เนี่ย โอ้ โอ้ ดูนี่ ว้าวดึงดึงดึง โอ้ ลูกสุดยอดเลยอะ ลูกใหญ่มากอะ หวานนะเนี่ย อันนี้คือผลงาน หนึ่งชั่วโมงในการเก็บมือนะคะบลูเบอร์รี่เราเก็บกับมือนะคะหนึ่งชั่วโมงเราได้ แบบนี้โอเคแล้ว พอที่จะไปทำพายบลูเบอร์รี่แล้วค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้ Kanterelli กลับบ้านด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราต้องลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย